สวัสดีครับ วันนี้ทางวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับ มีเจ้าวีโก้นะครับ เป็นตัวปี 2008 กับ 2009 นะครับ เป็นรถบ้าน 100% นะครับคันนี้เดี๋ยวผมพาดูรอบรถกันก่อนนะครับ ว่าสภาพรถเป็นยังไงบ้างนะครับคันนี้ไม่แพงนะครับ คันนี้เดี๋ยวผมบอกราคาอีกทีนึงครับ รอบรถบางๆ แต่ก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ริ้วรอยบ้าง โดยรวมรถถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวดูรอบรถก่อน รอบรถจะมีรอยบ้างนี่นะครับ รอยบ้างที่ต้องเก็บงานนะครับ แต่ว่ารถเนี่ยไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีคว่ำแน่นอน ยางดีสีเส้นยางยังโอเคนะครับ เป็นของ Maxxis นะครับนี่ครับ กระจกแคสซีดีนะครับ เป็นเลขหลักแล้วนะครับ ประมาณนี้แล้วก็รถเนี่ยเป็นตัว Smart Cab นะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นตัว E นะครับ ตัว E เป็น Smart Cab นะครับ เป็นตัว cab ตัวต่ำนะครับ ภายในก็แม็กไลเนอร์ก็มีริ้วรอยบ้างนะครับ แต่ก็ยังสภาพโอเคอยู่เราเม็ดอาร์คเนี่ย ถือว่ายังโอเคยังดีอยู่ครับเลข ALAR นี่คือเดิมเดิมๆนะครับ เดิมๆเลย รอบรถชายทงชายท้ายไม่ตรงไม่อาร์คยังเดิมนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ ริ้วรอยเหยียบได้ เก็บงานอยู่ประมาณ 3-4 ชิ้นนะครับ ส่วนภายในนี่ก็ สภาพเป็น smart console ก็จะเป็นสีอีกสีหนึ่งนะครับ แล้วก็ พวกเบาะอะไรก็ยังสภาพดีอยู่นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ เป็น smart cab นะครับนี่ครับ อย่างหนึ่งคือได้ smart cab ขึ้นง่ายลงง่ายนะครับ แล้วก็ ตัวนี้คือ เป็นรถที่ขึ้นสะดวกสบาย ก็ยังถือว่าโอเคในระดับของรถ cab นะครับ เดิมๆนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คนี่ เดิมแน่นอนครับ ดูเม็ดอาร์คกันครับ นี่ครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับเดิมๆเดิมหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมพาแกะดูเลย นะครับเดิมๆนี่ครับ โอเคนะครับ เราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไปดูฝั่งคนขับกันบ้าง ตัวนี้ก็เป็นตัวไฟฟ้านะครับ เป็นตัวกระจกไฟฟ้า เป็น smart cab ภาษี 64 นะครับ ปีหน้า ใช้อีกยาวๆครับ ตัวนี้ก็ นี่ครับทางนี้เดิมๆเหมือนกันครับ เดิมๆเม็ดองเม็ดอาร์คนี่ครับเม็ดอาร์ค เดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับคันนี้ นะครับปี 2008.2009 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น กระจกไฟฟ้าสีบาน พับกระจกมองข้างได้นะครับ พับกระจกมองข้างได้ปรับกระจกมองข้างได้แล้วก็เป็นกุญแจรีโมทนะครับรีโมทใช้งานได้ตัวนี้วิ่งอยู่ 277,000 นะครับก็วิ่งถือว่าไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับก็ยังใช้งานได้อีก 4-5 ปีสบาย แล้วก็เราไปดูเรื่องของห้องเครื่องกันครับ ในส่วนเครื่องห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องเดิมๆแน่นอนเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ R อยู่นะครับอยู่เดิมๆคานหน้าอยู่ L อยู่นะครับเพจเดิมๆหมุดไม่แกะ ตัวนี้จด 08 นะ 08.09 นะครับ ฝากระโปรงเคยแกะมาแล้วนะครับการความร้อนอยู่เป็นฝาแท้นะครับ ก็ตัวนี้ได้ Smart Cab 2 ได้เป็นเครื่อง 120 แรงเป็นอินเตอร์นะครับมีอินเตอร์แล้วนะครับตัวนี้จะวิ่งดีแล้วก็ ตัวนี้ก็ สภาพถือว่าโอเคอยู่เก็บงานอยู่ประมาณ 3-4 ชิ้นนะครับ เก็บงานอยู่ประมาณ 3-4 ชิ้นส่วนราคาที่ผมเปิดคือ ใน YouTube นะครับ ถูกสุดแล้วกว่าเพจอื่นนะครับผมลงอยู่ที่ 269,000 บาทนะครับต่อรองได้นะครับ ต่อรองกันได้ หรือว่าจะให้ผมเก็บงานให้เดี๋ยวคุยราคากันอีกทีนึงนะครับส่วนการจัดไฟแนนซ์ผมบวกเพิ่มอยู่ที่ประมาณ 20,000 นะครับ เพราะมันต้องจ่ายค่าประกันค่าโอนนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ โอเคนะครับเครื่องยนต์ติดง่ายนะครับแล้วก็เรามาเช็คเครื่องกำลังอัดของเครื่องยนต์นะครับ นี่นะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับไม่มีน้ำมันกระเด็น สภาพเครื่องแรงอัดยังดีนะครับเจ้าโตโยต้าวีโก้เนี่ย เป็นรถที่อึดทนมากครับดูแลง่ายนะครับ ระบบน้ำก็ ระบบหล่อเย็นนะครับ นี่นะครับ น้ำไม่ดันนะครับ น้ำนิ่งอยู่นะครับเพราะว่าผมก็ขี่มาถ่ายที่นี่ก็ 5-6-7 โลเหมือนกันนะครับ ระบบแอร์ต่างๆใช้งานได้หมดนะครับวิทยุใช้งานได้นะครับ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมพาลองขับอีกทีนึงนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราลองขับกันนะครับ test ว่าช่วงลงช่วงล่างอัตราเร่งเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ตัวนี้พวกแอร์อะไรใช้งานได้หมดนะครับแล้วก็มีกล้อง แถมให้นะครับเจ้าของรถเขาไม่ได้เอาออกนะครับก็แถมเดี๋ยวไปลองขับดูครับ เดี๋ยวเราลองขับสัก 4-5 กิโลนะครับ ลองเช็คดูว่าช่วงล่างอัตราเร่งเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างนะครับ เกียร์ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าแน่นอยู่นะครับ เข้าง่ายนะครับวีโก้ก็ปัญหาเกียร์เข้ายากก็น้อยครับ เกียร์ไม่หนีบไม่ดุดไม่หลวมนะครับ ช่วงล่างถือว่าโอเคอยู่นะครับ เฟืองตรงเฟืองท้ายไม่หอนนะครับ ถือว่าโอเคศูนย์ดีนะครับ อัตราเร่งก็ดีอยู่แล้วครับสำหรับเครื่องเจ้าโตโยต้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง120 แรงนะครับ ก็เป็นมีอินเตอร์มีเทอร์โบนะครับ common rail นะครับ อัตราเร่งถือว่าดีครับ ตอนนี้ก็ความเร็วอยู่ประมาณ 120 นะครับ ถือว่าโอเคแล้วเราไปกลับรถใต้สะพานนะครับ แล้วก็กลับเลนนะครับ ช่วงล่างเนี่ย ลูกมงลูกหมากถือว่าดีอยู่ครับสำหรับการขับขี่นะครับ โช้คก็ไม่ดังนะครับเฟืองท้ายดีนะครับ เกียร์ดี รถต้องไปเก็บงานคือ ต้องไปทำเรื่องเก็บงานสีนะครับ ประมาณ 3-4 พันนะครับ ก็โอเคแล้วครับ แต่ถ้าเราไม่ซีเรียสก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ก็มีรอยเบียดเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ครับ โอ้ถือว่าโอเคครับ ช่วงล่างผ่านมากเลย <laughs> ไม่ต้องผ่อนเลยครับ <laughs> โอเคครับ ท่านใดสนใจก็ราคาคันนี้ก็อยู่ที่ 269,000 บาทนะครับ เป็นรถวีโก้นะครับ ปี 2008.2009 เป็นตัว Smart Cab นะครับ ก็ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 0982744279 นะครับ หรือ ID Line ผมก็ เป็น ID Line นะครับ ก็ 0944754441 นะครับ Line ก็จะขึ้นว่าอุ้ยขอนแก่นรถบ้านนะครับ ต้องเป็นชื่อนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ส่วน ลูกค้าท่านใดอยากมาลองขับนะครับ มาลองขับดูได้นะครับ ไม่ได้ว่ากันนะครับ ไม่เอาไม่เป็นไรนะครับ ก็มาที่ตำบลท่าพระนะครับ อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ หรือ โทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ ในราคานี้นะครับ 269,000 บาทนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ